มันเป็นโรคชนิดหนึ่งนะครับตะคริวเนี่ยหรือเป็นอาการชนิดหนึ่ง ซึ่งมันทำให้ชีวิตเรามันแย่ เช่นท่านนอนหลับอยู่ดีๆ ปวดมากลุกขึ้นมาดิ้นเลย จริงๆแล้วอ่ะมันมีสาเหตุและสามารถแก้ไขได้ด้วย ซึ่งมันง่ายจนท่านอาจจะคิดไม่ถึงเลยครับสวัสดีครับ ผมหมอท็อปนะครับ และนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องตะคริวครับ โอ้โห การเป็นตะคริวนี่มันทุกข์ทรมานและเจ็บปวดมากนะครับ นอนหลับอยู่ดีๆเนี่ย โอ้สะดุ้งเลย ปวดมาก เจ็บปวดมาก วันนี้เราจะมาลงลึกการเป็นตะคริวกันครับ เจ็ด สาเหตุของการเป็นตะคริวและวิธีแก้ไขพร้อมทั้งวิธีป้องกันด้วยครับก่อนไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งครับ ขอบคุณมากครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ มันเป็นโรคชนิดหนึ่งนะครับ ตะคริวเนี่ย หรือเป็นอาการชนิดหนึ่ง ซึ่งมันทำให้ชีวิตเรามันแย่ เช่นท่านนอนหลับอยู่ดีๆกำลังแบบฝันหวานอยู่เลย ปวดมากลุกขึ้นมาดิ้นเลย ทุกข์ทรมานมากใช่ไหมครับ หรือบางทีเนี่ยเรากำลังวิ่งอยู่ดีๆ ออกกำลังกายมีความสุขอยู่ดีๆ เป็นตะคริวขึ้นมา โอ้โห แทนที่จะได้ออกกำลังกายต่อ ปวดมาก ทรมานมาก บางคนแบบลงไปดิ้นกองกับพื้นเลย คราวนี้ครับจริงๆแล้วอ่ะมันมีสาเหตุและสามารถแก้ไขได้ด้วย ซึ่งมันง่ายจนท่านอาจจะคิดไม่ถึงเลยครับ มาเริ่มกันเลยครับ สาเหตุข้อแรกครับ dehydration หรือการขาดน้ำครับ กินน้ำให้เพียงพอนะครับ ข้อที่สอง mineral deficiency หรือการมีภาวะ imbalance หรือไม่สมดุลของเกลือแร่ในร่างกายครับ ข้อที่สาม pregnancy หรือภาวะตั้งครรภ์โดยเฉพาะเดือนที่สี่ถึงเดือนที่เก้าครับจะมีภาวะเขาเรียกว่าแมกนีเซียมต่ำนะครับ ก็จะทำให้มีโอกาสการเป็นตะคริวสูงนะครับ ข้อที่สี่ครับ overuse การใช้งานนานกว่าปกติ เช่นการวิ่งระยะทางยาวมากๆ โดยที่ไม่มีการ warm up พอวิ่งเสร็จไม่มีการ warm down หรือ stretching ครับ ข้อที่ห้าครับก็คือ exercise intensity คือการออกกำลังกายที่หนักมากเกินไป มีจังหวะ sprint หรือกระชากกระชั้นมากเกินไป จนร่างกายไม่สามารถที่จะรับไหวนะครับ ก็ทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยเกิดการกระตุกหดเกร็งนะครับ ข้อที่หกครับ การนั่งทั้งวันหรือการยืนทั้งวันโดยไม่มีการขยับร่างกายทำให้กล้ามเนื้อมีภาวะ malfunction นะครับ เกิดภาวะ hyperactive เขาเรียกว่าทำงานแบบหนักรุนแรงเกินไปของใยกล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อหดเกร็งและเป็นภาวะให้เกิดตะคริวครับ และข้อสุดท้ายครับ ยาครับ medication ยาลดปัสอ่าลดความดัน เช่น ยาขับปัสสาวะ ยาลดไขมันบางตัวนะครับ ยาแก้โรคกระดูกพรุน และยาแก้โรคหอบหืดบางตัวนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าลืมปรึกษาแพทย์ด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงทุกๆคนครับ ก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ผมหมอท็อปครับ ขอบคุณมากครับที่คุณกดดูคลิปนี้ครับ คุณอาจจะช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยให้คนไทยกว่า เจ็ดสิบ ล้านคน มีสุขภาพดีขึ้นครับ และอย่าลืมดูจนจบนะครับ เพื่อจะมั่นใจที่ว่าคุณจะไม่พลาดสิ่งสำคัญในชีวิตไป ขอบคุณมากครับ ขอบคุณจากหัวใจ